การเตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 โรงเรียนบ้านหลุงประดู่ ศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาห้วยแถลง 2 เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง มีนักเรียนทั้งสิ้น 143 คน ระดับประถมวัยจำนวน 23 คน ระดับประถมศึกษาจำนวน 80 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 40 คน บริหารงานโดยนางคณิตาปตาเทสัง มีข้าราชการครู 13 คน บุคลากรทางการศึกษาจำนวน 4 คน โรงเรียนได้เตรียมความพร้อมดังนี้ 1. การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน 1.1 การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนให้สูงขึ้น ตามเกณฑ์ที่คาดหวังของโรงเรียน 1.2 การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน เพื่อมุ่งสู่ความเป็นเลิศ RT NT O-NET และ PISA เพิ่มขึ้นร้อยละ 3 2. การดำเนินการตามนโยบายด้านการศึกษากระทรวงศึกษาธิการ 2.1 การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ 2.2 จัดสรรสวัสดิการด้านการศึกษา เช่น การหาอุปกรณ์การสอน 2.3 เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา anywhere anytime เรียนฟรี มีงานทำ ยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง 2.4 ส่งเสริมการเรียนการสอนโดยใช้ AI 2.5 สอนทักษะที่ใช้ประโยชน์ได้ในชีวิตจริง เพื่อสร้างรายได้ Learn to Earn 2.6 ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการ Active Learning 2.7 สุขาดี มีความสุข 2.8 การรักษาสิ่งแวดล้อมและมุ่งสู่การใช้พลังงานสะอาด จุดเด่นและจุดที่ควรพัฒนา จุดเด่น การพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม ตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ 10 จุดที่ควรพัฒนา ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในการสอบระดับชาติ ทั้ง RT NT และ O-NET ให้มีผลการทดสอบสูงขึ้น